ทำสามสิ่งนี้ทำให้ช่องคุณปังใน TikTok ค่ะ ก่อนอื่นเลยที่จะไปดูวิธีการว่า สาม สิ่งมีอะไร เช่นเคยค่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดติดตามช่อง pr nine University ไว้ด้วยนะคะ ที่สำคัญกดหัวใจดูคลิปจนจบ และพิมพ์คอมเมนต์ด้วยค่ะ เพราะอัลกอริทึมของ TikTok อยากให้เรามีปฏิสัมพันธ์กัน ฉะนั้นคลิปดีๆมีประโยชน์แบบนี้ บอกโค้ชวุ้นเส้นหน่อยค่ะว่ามีประโยชน์ยังไง และนะคะแชร์ไปยังแพลตฟอร์มต่างๆ ที่เรามีให้กับเพื่อนๆ ได้รู้ถึงเทคนิคเคล็ดลับดีๆ แบบนี้ค่ะ ต้องแชร์ด้วยนะคะ เพราะว่า TikTok จะได้จับได้ว่าเรามีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกันค่ะ สาม สิ่งที่เราจะต้องทำเพื่อที่จะดันช่องเรา สิ่งแรกนะคะก็คือการมีวินัย มีวินัยในเรื่องของคลิปวิดีโอค่ะ อย่างน้อยๆเลยเราต้องลงวันละ หนึ่ง คลิปค่ะ ถ้าหากว่าวันนี้เรามีเขาเรียกว่ามีแรงบันดาลใจทำคลิปเยอะๆ เป็น ห้า หก เจ็ด คลิปก็สามารถทำได้นะคะ แต่อย่าเพิ่งลงหมดนะ ให้เก็บไว้ที่ฉบับร่างก่อนนะคะ เพื่อที่จะเป็นสต็อกในการลงวันถัดๆไปนั่นเองค่ะสำหรับการลงคลิปวันหนึ่งให้มากกว่า หนึ่ง คลิป ลงคลิปห่างกัน สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ คลิปดีๆ มีประโยชน์ของคุณก็จะถูกดันผลักดันให้ช่องของคุณเกิด แล้วก็เพื่อนๆใน TikTok สามารถที่จะมองเห็นคลิปของคุณนั่นเองค่ะ สิ่งที่สองทำตามเทรนด์ค่ะ TikTok ชอบให้เราทำตามเทรนด์แล้วเทรนด์จะไปดูได้ตรงไหน เคยสอนไว้ในคลิปที่แล้วแล้ว คลิปนี้ก็มาบอกอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็คือไปที่แว่นตาค่ะ ข้างบนนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าเทรนด์วันนี้ค่ะ เขาก็จะขึ้นเทรนด์มานะคะ ห้าสิบ อันดับ เราก็ไปดูเทรนด์แรกๆค่ะ สิบ อันดับแรก เทรนด์แรกไปเลยนะคะ แล้วก็ดูว่าเทรนด์วันนี้อะไรที่เหมาะกับคลิปของเรา ถ้าหากว่าอยู่ในสายให้ความรู้เราก็ใช้เพลงที่ตามเทรนด์ ใครอยู่สายไหน ใครถนัดด้านไหนนะคะนำเทรนด์มาใช้กับคลิปวิดีโอของเรา TikTok ชอบมากๆค่ะ เขาก็จะดันช่องของเราดันคลิปของเราให้เพื่อนๆได้เห็นเยอะขึ้นค่ะ สิ่งที่สามที่เราจะต้องทำก็คือการติดแฮชแท็กค่ะ ก่อนที่เรานะคะจะโพสต์คลิป อย่าลืมเขียนแคปชั่นค่ะ หลังจากแคปชั่นแล้วดูข้างล่างค่ะคำว่าแฮชแท็กกดแฮชแท็กที่เกี่ยวข้องกับคลิปวิดีโอของคุณค่ะ วันนี้สายความรู้อย่างโค้ชวุ้นเส้นก็จะติดคำว่าแฮชแท็กสายความรู้โค้ชวุ้นเส้นก็จะไปพิมพ์คำว่าสายความรู้แล้วเขาก็จะขึ้นมาข้างล่าง สังเกตข้างล่างนะคะว่ายอดวิวแฮชแท็กอันไหนเยอะกดอันนั้นค่ะแฮชแท็ก TikTok Uni ยอดวิวอันไหนเยอะกดอันนั้นเช่นเดียวกันค่ะ หาแฮชแท็กที่เกี่ยวข้องกับคลิปวิดีโอค่ะทำให้คลิปของคุณนะคะเปิดการมองเห็นให้กับเพื่อนๆที่อยู่ในสายเดียวกันคนที่ต้องการความรู้หรือคนที่อยากได้เทคนิคดีๆแบบนี้นะคะสามสิ่งง่ายๆค่ะรับรองว่านำไปทำช่องคุณดังแน่นอนค่ะ อย่าลืมนะคะ พิมพ์คอมเมนต์ด้วยแล้วก็แชร์ไปยังแพลตฟอร์มต่างๆ ปฏิสัมพันธ์เราจะได้ดีต่อกัน แล้วก็ TikTok จะได้เปิดการมองเห็นของเรามากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ